สวัสดีครับ FC ร้านพลอยเจริญ ซาวด์นะครับ มื้อนี้ผมมีมิกเซอร์นะครับ มีมิกเซอร์ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ และผมสิมาอธิบายให้พี่น้องเบิ่งว่า การเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับมิกตัวนี้นี่ จะต้องกดปุ่มใดแน่ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในคลิปเลยครับผม
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
ครับ หลังจากที่พี่น้อง FC เนาะเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องระบบไฟก็จะทำงานแบบที่เห็นนะครับ ให้พี่น้องนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนี่จะต้องนะครับ เห็นปุ่มนี้ไหมครับนี่ครับ ปุ่มที่เขียนว่านี่ครับ MP3 แล้วก็ BT แล้วก็เขียนว่า Connect นะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับเทื่อหนึ่งนะครับ สิสังเกตไฟนะครับสิกระพริบนะครับ ไฟสิกระพริบ แล้วก็สัญญาณบลูทูธน้อยๆบางนี้ก็สิขึ้นนะครับ เป็นรูปบลูทูธนะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับสิเห็นรูปคำว่าภาษาอังกฤษคำว่า Mix MP3 BT นะครับ ก็ให้กดตึ๊บเข้าไปครับ มันสิขึ้นต่อมันสิบอกว่าเชื่อมต่อสำหรับเสียงมีเดียนะครับ ให้กดเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยเขาอยากรู้ว่าสัญญาณเข้าบ่นะครับ ก็ให้เราลองไปเปิดเพลงเบิ่งนะครับสิสังเกตว่าผมบ่ได้ต่อระบบสายตัวใดใดไว้นะครับเราไปลองไปเปิดเพลงเบิ่งนะครับ ว่าสัญญาณเข้าบ่นะครับ เขาเปิดเพลงแล้วนะครับสิสังเกตว่า ไฟตรงนี้สิหมุนนะครับ ไฟตรงนี้สิหมุน แล้วก็ตรงนี้ก็ยังกระพริบอยู่นะครับ ให้ลองเขามาเร่งเสียงเบิ่งนะครับเร่งเสียงตรงที่สไลด์ mix นะครับที่เขียนว่า MP3 แล้วก็ BT ครับทับ BT ครับ สไลด์ขึ้นมาเบิ่งแล้วก็ปล่อยออกไปสัญญาณออกไปเบิ่งอยากรู้ว่าเสียงมันเข้าบ่นะครับ เสียงมันเข้าบ่พี่น้องสังเกตว่าไฟสิเริ่มแล่นแล้วครับ มีไฟแล่นขึ้นมาแล้วอันนี้คือสัญญาณเข้าแล้วนะครับ สัญญาณเข้ามาแล้ว ปกติคือว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ สิมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมสิให้เบิ่งความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อแบบนี้ แล้วก็สิมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมสิให้เบิ่งนะครับ มาเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสียบสายไฟเรียบร้อย เราก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปึ้มขึ้นมาครับผม สิสังเกตว่าไฟตัวนี้สิบ่คือกันนะครับ ไฟตัวนี้สิบ่คือกัน ให้พี่น้องสังเกตว่าตัวนี้นะครับ มันสิมีโซนอยู่ข้างบนนะครับ ชุดที่สิเล่น MP3 ที่อยู่ข้างบนเนาะ ที่อยู่ข้างบนตัวนี้นะครับ ให้พี่น้องนะครับ กดคำว่าโหมดนะครับ คำว่าโหมด ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มทั้งไอ้สุดๆ มันจะมีคำว่าโหมดอยู่นะครับ ให้กดไปหนึ่งครั้งครับผม สิสังเกตไฟหม่องนี้สิกระพริบนะครับ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมตัวนี้ให้เบิ่ง นี่นะครับ กระพริบจังซี่เนาะ หลังจากกดเทื่อหนึ่งแล้วนะครับ ให้พี่น้องไปเปิดโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เปิดหน้าเชื่อมต่อบลูทูธเข้ามานะครับ ก็กดเชื่อมต่อไปเลยครับ ปึ๊บ นะครับ เชื่อมต่อไปเลย หน้ามันก็จะขึ้นมาเป็นรูปมิก MP3 นะครับ ว่างั้นเราเชื่อมต่อไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่ง เราก็กดเชื่อมต่อไปนะครับ มันก็สิขึ้นแบบเดียวกันนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อมิก MP3 แล้ว บัดนี้เราอยากรู้ว่าสัญญาณเข้าบ่นะครับ ให้เราไปเปิดเพลงเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็สิเปิดเพลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้อง FC เบิ่งว่าสัญญาณเข้าบ่ เปิดเพลงไปครับ เปิดเพลงบ่ได้ยินเสียงนะครับ แต่ว่าที่ให้เบิ่งว่าไฟมัน สัญญาณไฟมันขึ้นนะครับ ที่แรกเราก็สิ อันนี้ช่องนี้เป็นช่องปรับเสียงพวกนี้เนาะครับ ให้พี่น้องมาเปิดเพลง ลองหมุน volume ขึ้นเบิ่งนะครับ เปิดเพลงแล้วก็มาลองหมุน volume ขึ้นเบิ่ง แล้วก็หมุนสัญญาณออกนะครับ อยากรู้ว่าสัญญาณเข้าหรือบ่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งไฟนะครับ ไฟสิขยับนะครับ ไฟวิ่งหม่องหน้ามิกนะครับ สิขยับขึ้น นี่คันไฟแล่นจั่งซี้นี่ หมายความว่าสัญญาณเข้าปกตินะครับ ครับผม นี่คือความเหมือนที่แตกต่างครับ ระหว่างมิกสองตัวแล้วก็ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ให้กดปุ่มนี้เทื่อหนึ่ง แล้วก็ไปเปิดไอ้ปุ่ม ไปเปิด สัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ลองมาเช็คสัญญาณเข้าออกเบิ่งว่าปกติบ่สัญญาณเข้าดีบ่นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับ FC นะครับที่ เป็นมือใหม่เนาะ แค่นี้แหละครับ